ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดาและกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพ คลิปนี้ได้น้อมนำคติธรรมคำสอน คุณครูบาอาจารย์ เรื่องวิธีตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล มาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง และได้นำไปปฏิบัติ ให้ถูกต้องและได้ผล การตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล ชื่อของมันก็บอกไว้ตั้งแต่คำแรกเลยว่า ตั้งจิตแปลว่า จิตใจต้องมีความสงบแน่วแน่เป็นสมาธิ และต้องมีความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่วอกแวกหรือซัดสายออกไป หนึ่ง ทำสมาธิก่อน ปกติแล้วจิตของคนเรามักจะซัดสายไปไหนต่อไหน ได้ตลอดเวลา เพราะมีสิ่งเร้าที่ทำให้มันไม่อยู่นิ่งๆ และมีสิ่งเร้าต่างๆ ที่จะทำให้มันขุ่นมัวให้ไหลไปในทางที่ต่ำลง ทำให้มีความถี่ของจิตเกิดการสั่นสะเทือนด้วยความถี่ต่ำ มันจึงไม่มีอำนาจจะน้อมนำอะไรให้เกิดขึ้นมาได้ การที่จะทำให้จิตนิ่งคลื่นความถี่เรียบสงบก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นการข่มจิตให้แน่นิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทางที่ง่ายและมีความปลอดภัยที่สุด คือการทำสมาธิแบบอานาปานสติ โดยการกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการภาวนาตามลมหายใจ ซึ่งมีอยู่หลายแบบ การภาวนาเช่นการภาวนาว่าพุทขณะหายใจเข้า และภาวนาว่าโธขณะหายใจออก หรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอ จนกระทั่งจิตเป็นสมาธิแล้ว จึงได้เลิกการภาวนากำหนดรับรู้ ที่ลมหายใจอย่างเดียว เมื่อจิตนิ่งไม่สั่นไหว ไม่คิดเรื่องอื่น จิตก็มีความบริสุทธิ์ตามสู่องค์ประกอบเลย สอง นึกถึงบุญและความดีที่ได้กระทำมา อย่างที่บอกเลยว่าบุญเป็นอาหาร และปัจจัยสำคัญในการอธิษฐานจิต ให้มีพลังและประสบความสำเร็จ เพราะการทำบุญและได้ระลึกถึงบุญที่ได้กระทำนั้น เป็นการยกระดับความถี่ของจิต ให้สูงขึ้น และ ลดแรงต้านจากจิตฝ่ายต่ำได้ดีด้วย จิตที่มีความถี่สูงนี้จะสามารถน้อมนำสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาสู่เราได้ จะเห็นได้ว่าคนมักจะอธิษฐานขอพรต่างๆหลังจากทำบุญแล้ว เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตสงบผ่องใสที่สุด สาม เชื่อมบุญกุศลกับสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ นึกถึงบุญไม่พอต้องเชื่อมบุญไปยังสิ่งที่เรามุ่งความปรารถนาด้วย ขออธิบายเรื่องการเชื่อมบุญก่อนนะ ว่ามันคืออะไร การเชื่อมบุญก็คือการนำบุญที่เราได้กระทำมานั้น ส่งต่อไปยังสิ่งที่เราปรารถนา เพื่อเป็นกำลังส่งให้เกิดความสำเร็จผลหรือส่งบุญไปให้ผู้อื่น เพื่อต้องการให้เขาเหล่านั้นมีความสุข เพราะเมื่อคนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญทำทานใดๆแล้ว จึงต้องมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้คนที่ตัวเองนึกถึงหรือมีความปรารถนาดี ให้เพื่อต้องการให้เขาได้รับบุญนั้นไป และเอาบุญไปใช้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวอุทิศบุญหรือบทกรวดน้ำแบบพิสดาร ยกตัวอย่าง เช่นการทำบุญแล้วเชื่อมบุญไปถึงพ่อกับแม่ ให้ได้รับบุญในบทกรวดน้ำ ก็จะมีคำกล่าวว่า อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ดังนั้น การอธิษฐานก็เช่นกัน ต้องส่งบุญให้ไปถึงสิ่งที่เราปรารถนา จะได้เป็นการเชื่อมกันระหว่างจิตที่บริสุทธิ์กับสิ่งที่ปรารถนาให้ต่อติดถึงกัน เรื่องการอุทิศบุญเชื่อมบุญ มีความสำคัญมาก ที่จะทำให้คำปรารถนาของเราเป็นจริงและมีความราบรื่น ยกตัวอย่างกรณีในอดีตชาติของ หมอชีวกโกมารภัจ ขณะที่ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ในอดีตชาติหลังจากทำบุญ พระพุทธเจ้าประทุมุตตะ ก็ตรัสว่าเอวังโหตุ เป็นการส่งบุญที่ได้กลับคืนไป ให้กลับอดีตชาติของหมอชีวกโกมารภัจ แปลว่า ขอโมทนาบุญนี้และขอให้คำอธิษฐาน สำฤทธิผลตามความปรารถนาแล้ว ท่านก็ได้ในสิ่งที่ต้องการจริงๆหากเป็นกรณีของสุเมธดาบส หลังจากได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทีปังกร ท่านก็ได้นั่งลงพิจารณานึกถึงบุญของตัวเอง ที่ได้สั่งสมมา ทำให้ทราบว่า ตนเองนั้นได้สั่งสม บุญบารมีมาหลายภพหลายชาติแล้วก็เชื่อมั่นว่าตนเองจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน รวมทั้งมีเหล่าเทพเทวดาลงมากราบไหว้พร้อมกันมากมาย ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ผลบุญช่วยส่ง ตนได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แล้วจึงได้ห่อกลับไปยังมหาอารัญวิเวกซึ่งเป็นที่อยู่ของตน ตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้ว หากไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ลุกขึ้นเป็นอันขาด ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่บริสุทธิ์ ขณะที่พระองค์กำลังต่อสู้กับพญามาร ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาสมัยใหม่ตีความว่า พระยามารนั้นที่แท้คือกิเลส ทั้งหลายที่ยังอยู่ในกระมลสันดานความรักความโลภความโกรธความหลงทั้งหลาย กิเลสเหล่านั้นถือเป็นมารอันใหญ่ ที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดทิ้งเป็นอย่างมาก พระองค์จึงต้องทำการเชื่อมบุญบารมีมาใช้ ก็คือตอนที่พระองค์ทรงเชื่อมบุญด้วยการชี้นิ้วลงสู่ธรณี แล้วพระแม่ธรณีได้โผล่ขึ้นมา นำน้ำในมวยผม ซึ่งเป็นบุญของพระองค์เองมาเป็นพลังช่วยในการปัดกวาดชำระล้างกิเลส ทั้งหลายที่อยู่ในกมลสันดานให้หมดสิ้น นอกจากพระองค์จะมีการตั้งพระทัยจิตใจด้วยอันบริสุทธิ์แน่วแน่แล้ว ยังเชื่อมบุญกับจุดประสงค์ที่พระองค์ได้ตั้งจิตเอาไว้ สิ่งที่พระพุทธองค์ตั้งความหวังเอาไว้จึงประสบความสำเร็จทุกประการ สี่ เปล่งคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ เมื่อเชื่อมบุญเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ตั้งจิตเอ่ยคำอธิษฐาน ที่ต้องการด้วยใจที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเลย เปล่งอธิษฐานอาจเปล่งออกมาเป็นคำพูด หรือตั้งจิตอธิษฐานในใจก็ได้ ขอให้นึกถึงและพยายามตั้งจิตอธิษฐาน เน้นย้ำย้ำซ้ำซ้ำไปบ่อยๆ เป็นประจำเพื่อเป็นการตอกย้ำเจตนาทางจิต และจะส่งผลไปสู่การปฏิบัติด้วย ที่สำคัญคืออย่าเพิ่งกังวลกับผลของการอธิษฐานนั้น ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะมีหลายคนที่อธิษฐานแล้วมักจะหวังให้ผลแห่งการอธิษฐานนั้นเกิดความสำเร็จที่ผลทันที หรืออยากได้ผลแบบรวดเร็วทันตาเห็น แต่พอยังไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็เกิดความกังวลขึ้นมา แล้วทำให้พลอยเลิกอธิษฐานไปเลย พอเลิกอธิษฐานก็หมายถึงการเลิกเชื่อในผลบุญกุศลที่ตนเองได้ทำมาด้วย เพราะคิดว่าทำแล้วไม่ได้ผลอะไร ไม่ทำเสียดีกว่า จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ การหวังผลที่จะได้รับนั้น มันเป็นเรื่องของกรรมด้วย ยิ่งกังวลก็ยิ่งทำให้อำนาจจิตมีพลังลดหย่อนลงไป รบกวนสิ่งที่ปรารถนา ก็จะทำให้ผลที่ต้องการได้ล้าช้าออกไปอีก ดังนั้นขอให้เปล่งคำวาจาอธิษฐาน ด้วยความเชื่อมั่น ไร้กังวล เชื่อว่ามันจะเป็นจริง แล้วมันก็จะเป็นจริงเอง จากหลักการอธิษฐานข้อนี้ทำให้นึกถึงการอธิษฐานเอาสรณะสามเป็นที่พึ่ง คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์จะให้กล่าวถึงสามครั้ง ก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วว่าด้วยทุติยัมปิ และตติยัมปิ ก็เป็นการเน้นย้ำ ถึงเจตนา เพราะการพูดอะไรครั้งเดียว นั้นอาจเป็นการพูดเพียงครั้งเดียวลอยๆ อาจเป็นเพราะพูดในขณะที่สติยังเผลอตัวอยู่ ไม่อาจเน้นย้ำถึงความตั้งใจที่มุ่งมั่น และแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำให้เป็นจริงได้ แม้แต่ในเรื่องของการเขียนก็เหมือนกัน อย่างในอักษรเทวานาคลีของพวกที่นับถือศาสนาพราหมณ์ กล่าวว่าเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการสวดและประกอบพิธีกรรมทั้งหลาย เพราะการเขียนแต่ละตัวต้องเน้นย้ำเขียนกันด้วยสมาธิที่แน่วแน่แรงกล้า ไม่เหมือนกับการเขียนอักษรภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ ที่เขียนได้อย่างลวกๆ ไม่ได้เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนาการอธิษฐานก็เช่นกัน ขอให้แน่วแน่และบ่อยๆครั้งเข้าใจจะสำเร็จผลได้เช่นกัน ห้า ต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้ว พูดจาภาษาชาวบ้านก็คือปากร้องขอแล้วมือก็ต้องทำด้วย ถึงจะสมบูรณ์ ไม่อย่างนั้นก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้น ชีวกกุมารภัจไม่ได้จู่ๆกลายเป็นแพทย์ประจำพระพุทธองค์ ด้วยการอธิษฐานเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความมุมานะบากบั่น พยายามร่ำเรียนอยู่ในสำนักตกศิลาอยู่นานถึงเจ็ดปี หลังจากเรียนจบแล้ว ยังไม่พอ ต้องไปสร้างชื่อเสียง ด้วยการออกรักษาผู้ป่วย ทั้งยากดีมีจนทั้งหลาย กว่าจะได้เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก และด้วยความที่เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก พระอานนท์จึงได้เชิญไปรักษาพระพุทธเจ้า กรณีของสุเมธดาบส เมื่อได้รับพุทธทำนายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกลับไปปฏิบัติความเพียร บำเพ็ญภาวนา เพื่อให้ได้เข้าถึงการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่กำลังตรัสรู้ พระองค์ได้ตั้งอธิษฐานจิตแล้วถึงสามครั้ง และก็ได้บำเพ็ญการปฏิบัติต่อเนื่องในแต่ละครั้งมาโดยตลอด เพื่อการหลุดพ้น ไม่มีวันใดที่พระองค์ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติเลย จึงประสบความสำเร็จ การอธิษฐานจะมีความศักดิ์สิทธิ์จึงต้องกระทำไปควบคู่กับความดี โดยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกทำและตอกย้ำบอกตนเองอยู่เสมอๆว่า จะพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้ได้ตามที่ได้เปล่งสัจวาจาอธิษฐานไปให้ได้ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ขอกราบอภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ ท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังได้พบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ช่องมีดี แชนแนล ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ